สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ไอบังนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตเรื่องประกันราคาข้าวนะครับ เนื่องจากมีการอัปเดตล่าสุดในการเช็คประกันราคาข้าวของพี่น้องเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้นะครับ รายละเอียดของข่าวเป็นยังไงเรามาฟังกันนะครับผม ก่อนหน้านี้กำหนดประกันราคาข้าวจะเข้าวันที่ สิบเก้า ตุลา สองห้าหกห้า ใช่ไหมครับ แต่ได้มีการเลื่อนออก ตัวนี้ไม่ทราบนะครับว่ามีการประกาศของทางธกสออกมาให้พี่น้องประชาชนที่เป็นชาวนาทุกท่านทราบหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนการเช็คสิทธิที่พี่น้องประชาชนลงไว้กับธนาคารธกสนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของธกสนะครับ กรอกบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หลังจากกรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก จะมีรายละเอียดบัญชีจำนวนเงิน และโครงการช่วยเหลือที่ได้รับ เหตุผลของเงินประกันราคาข้าวนะครับ ในงวดวันที่ สิบเก้า ตุลาที่ผ่านมาที่ยังไม่เข้าให้พี่น้องประชาชน เนื่องจากไม่ผ่านการอนุมัตินะครับของคณะรัฐมนตรี การคาดการณ์ก็คือสัปดาห์หน้านะครับ พอเข้าไปในเว็บไซต์ของธกสนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กแล้วก็มือถือนะครับ ส่วนรูปนี้คือหน้าตาของมือถือนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้เราเลื่อนไปทางขวามือนะครับ หรือมองตรงคำว่าสถานะนะครับ จะเห็นสถานะของเราเองอยู่ด้านขวาครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางเว็บไซต์ธกสไม่สามารถตรวจเช็คได้นะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะเว็บล่มหรือว่าพี่น้องเกษตรกรเข้าไปใช้งานครับ หรือว่าการอัปเดตของเว็บไซต์ แต่ปัจจุบันนะครับณวันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ สามารถใช้งานได้แล้ว สถานะนี้สามารถเช็คสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ก่อนได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอการอนุมัติของครม.นะครับผม สรุปง่ายๆนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาโดนโลกเลื่อนนะครับของรัฐบาลนะครับ ขนาดผมหาข่าวมายังหงุดหงิดเลยครับ หงุดหงิดแทนพี่น้องชาวนาครับ ใครมีความเห็นว่าอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้บ้างครับ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ